โอเค คำถามนี้ รู้สึกน่าสนใจนะ ทำอย่างไรให้เราเป็นที่โดดเด่นและน่าจดจำในเพื่อนร่วมงาน แสดงว่าคนถามคำถามนี้อยากจะให้ทุกคนจดจำ <laughs> แล้วก็น่าสนใจในที่ทำงานใช่ไหมครับ อันนั้นนั่นคือความสุขของของเราเนาะ จริงๆแล้วพี่เบนบอกเลยนะครับ มันมันมีได้หลาย way มากนะ way แรกที่ดีที่สุดสำหรับพี่เบนคือการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับ หลายๆคนลืมไปเลยนะ เข้าไปไปมีงานกีฬาสี มีงานอะไรที่โดดเด่น อยากจะดังในด้านนั้นนะ ไม่ใช่งาน ไม่ได้ดังในงานงานตัวเอง อันนี้ไม่ถูกนะสำหรับพี่เบน พี่เบนรู้สึกว่าเราควร success ในเนื้องานตำแหน่งงานของตัวเราตัวเองนะครับ แล้วผลงานเราจะบอกทุกคนเองว่าเราเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน นี่แหละครับทำให้ทุกคนจดจดจำและโดดเด่นนะครับ อันที่สองมากไปกว่านั้นคือ soft skill ต่างๆนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมต่างๆนะครับ ให้ทุกคนจดจำเรานะครับในรูปแบบอย่างไรอ่ะอันนี้ก็เป็นการเสริมสร้างแล้วแต่บุคลิกภาพของตนเองนะนะ แต่สุดท้ายนะครับอยากจะบอกว่า มีความสุขอะครับ การมีความสุขบางครั้งอะอาจจะไม่ใช่ทำให้ทุกคนจดจำและโดดเด่นนะ การที่เราจำตัวเองต่างหากและภูมิใจกับตัวเอง กับความสุขของตัวเองเนี่ยอาจจะสำคัญมากกว่าสิ่งที่คนอื่นจดจำด้วยนะหมายว่าบางครั้งเราภูมิใจกับงานที่เราทำภูมิใจกับสิ่งเล็ก ๆ ที่เราเห็นในแต่ละวันที่เราทำนะครับ มันจะส่งผลนะความสุขเรามันจะส่งออกไปให้กับคนรอบข้าง แล้วคนรอบข้างเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนที่มี positive energy นะ แล้วเขาก็จะมีความสุขกับเรานั่นเอง พี่มันอยากจะฝากข้อนี้ไว้มากกว่าว่าอย่าลืมหาความสุขให้ตัวเอง ก่อนที่จะไปหาความสุขให้กับ คนรอบข้างที่จะมาชมเรานะ
ความสุขในที่ทำงานหายากมากเลยอะทำยังไงที่เราจะมองเห็นมัน
พี่เบนก็เป็นนะ อันนี้พี่เบนยอมรับจากใจจริงเลยว่าทำงานทุกวันเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมปัญหามันเยอะจังเลยทำไมเราไม่เจอความสุขเลยเล็กๆน้อยๆทุกวันมีแต่ปัญหาที่จะต้องแก้ แล้วมันก็มีความเครียดโดยไม่รู้ตัว คือร่างกายอะร่างกายอะมันไม่โอเค แต่ใจเราบอกเฮ้ยใจเราโอเค แต่ร่างกายมันรับไม่ไหวใช่ป่ะอันนั้นสิ่งที่พี่เบนค้นพบนะในแบบฉบับของตัวเองก็คือ การหา safe zone ของตัวเองครับว่าความสุขของเราจากที่ทำงานหาให้เจอครับว่ามันคืออะไร บางครั้งอาจจะเป็นมุมโต๊ะเล็กๆนะครับ มุมทำงานที่ favorite ของเรานะครับ หรือกาแฟแก้วโปรดของเรา หรือมุมไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมุมที่เรารู้สึกทำงานแล้วมีความสุขอะหรือเนื้องานอาจจะมีสิบเนื้องานในมือทำวันหนึ่งอะมันจะมีสักหนึ่งถึงสองเนื้องานแหละที่เราทำแล้วเรามีความสุขแต่เราอาจจะหลงลืมไปว่าเฮ้ยมันคงมีความสุขจริงหรือเปล่านะครับหรือหาคนที่เราอยากจะคุยด้วย favorite อ่า favorite colleague นะครับหรือว่าแผนกไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วสบายใจด้วยนะครับก็อย่าลืมเอาตัวเองไปในมุมนั้นเยอะๆนะมันทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้นนั่นเอง หรือแม้แต่อาหารการตกแต่งโต๊ะนะครับหรือว่าการแต่งตัวของเรานะครับที่ทำให้เรารู้สึกมันมันมันบทมันสดใสและบทบานมากขึ้นนั่นเองนะนั้นแค่นี้ครับความสุขมันหาได้ง่ายๆนะแต่อยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจให้มันหรือเปล่าฉะนั้นบอกเลยนะครับว่างานทุกงานมันมีความเครียดอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ไม่มีงานไหนหรอกที่ไม่มีปัญหา ไม่มีงานไหนหรอกที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะดีทุกอย่างนะครับ สุดท้ายอ่ะเราอยู่ที่เรามุมมองที่เรามองมากกว่าว่าเราจะ take งานที่เรารับมาเนี่ยเราจะให้ความสุขกับมันอย่างไรอ่าถ้าเราเจอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยรีบพลิกรีบเปลี่ยนมุมมองนะครับ เราก็จะเริ่มสร้างความสุขกับงานของเราได้นั่นเองนะ